ครับสวัสดีครับ Nakarin มิตรหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข 99 Big 1 99 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาละนะครับก็วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ผม Nakarin มิตรหมอได้ เข้ามาพบปะนะครับเข้ามาพูดคุยเข้ามาทักทายนะครับกับแฟนคลับทุกๆท่าน ก่อนอื่นครับผม Nakarin มิตรหมอก็ต้องกล่าวยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องราง ของครูบาอาจารย์นะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างนะ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็ผม ได้ นำเอาวัตถุมงคลนะครับโดยเฉพาะมีดหมอของท่านนั้น มาหมุนเวียนเปลี่ยนให้ท่านได้รับชมนะ ไม่ว่าจะเป็นมีด ดำงาฝักงาหรือจะเป็นมีดดำงาฝักไม้ดำไม้ฝักไม้นะครับโดยเฉพาะที่ท่านเห็นอยู่ในหน้ากล้องขณะนี้นะครับก็จะเป็นมีดยุคต้นของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานะจะมาเปิดให้ท่านได้รับชมนะ เอาละครับวันนี้ก็จะ ใช้เวลาไม่นานนะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็จะทำเวลาประมาณสัก10 กว่านาทีนิดหน่อยนะ ก็วันนี้นะครับก็จะได้นำเอาเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับในยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับก็หยิบมีดเล่มนี้ขึ้นมาให้ท่านได้รับชมดีกว่านะ นะครับนะเป็น มีดเล่มนี้เลยนะครับนะเป็น มีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานะ ที่วางไว้ด้านล่างนะครับก็จะเป็นผ้ารอยเท้านะของหลวงพ่อเดิมแล้วก็จะเป็นเสื้อยันนะ ซึ่งเป็นผ้ารอยเท้าแล้วก็เป็นเสื้อยันนะครับที่หลวงพ่อท่านได้เมตตาสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีพ.ศ.
1983 นะครับนะเป็นต้นมานะ ส่วนมีดอีกเล่มหนึ่งก็จะเป็นมีดยุคต้นของหลวงพ่อเดิมเช่นเดียวกันนะครับด้ามไม้ฝักไม้นะเป็นมีดขนาดพกพานะ แต่วันนี้จะนำเอาเล่มนี้นะครับมาเปิดให้ท่านรับชมนะก่อนจะไปดูในส่วนของภายในก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับลองไล่ดูในส่วนของภายนอกนะครับนะ มาพิจารณานะครับนะถึงความเป็นจริงนะ ท่านดูนะครับมีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ที่มีความยาวเฉพาะใบก็อยู่ประมาณ7 นิ้วนะครับนะประมาณ7 นิ้วรวมด้ามฝักก็อยู่ที่11-12 นิ้วประมาณนี้นะ นะครับท่านลองดูหวายนะครับนะที่รัดก็เรียกว่าแทบจะผุนะขนาดหวายนี่แทบจะผุเลยนะครับนะ ก็ลองมา พิจารณาถึงความเก่านะครับนะถึงความเป็นธรรมชาตินะ ก็ส่วนไม้ก็ ต้องบอกว่า แห้งแล้วแห้งอีกนะครับนะ แต่ที่สำคัญมีดเล่มนี้ก็เป็นมีดที่ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างที่จะ โชคโชนเลยนะครับนะ เป็นไม้ เนื้อแข็งอยู่นะนี่นะครับก็พยายามจะวางนิ่งๆให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้ชมนะครับในส่วนของหวายรัดนะ ฝักนะครับนะ ถือว่าเป็นมีดที่ถูก เก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีนะครับอีกเล่มหนึ่งนะถึงจะเก่า นะครับนะถึงจะผ่าน เวลามาค่อนข้างที่จะนะครับนะ ยาวนานแต่ก็ดูสภาพของมีดแล้วนะ ก็ยังถือว่า มีความสมบูรณ์นะครับนะมีความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวนะ เอาล่ะครับพอเราดูในส่วนของภายนอกไปแล้วก็ได้เห็นนะครับความสมบูรณ์อยู่ทั้งหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นแหมรัดจะเป็นไม้นะครับหน้าต่างๆก็ดีนะ นี่นะครับพูดถึงมีดยุคต้นของหลวงพ่อเดิมนั้นนะครับเป็นมีดที่ยังไม่มีรูปแบบที่ชัดเจนนะ ก็หมายความว่าในยุคนั้นส่วนใหญ่จะเป็นศิลปะชาวบ้านเป็นช่างชาวบ้านว่ากันง่ายนะครับนะ เวลาเราต้องการมีดนะครับนะไปสั่งให้ช่าง แบบไหนนะครับนะอยากได้รูปแบบแบบไหนอย่างไรก็ช่างก็จะตีให้นะครับเมื่อตีแล้วก็จะนำมา ถวายหลวงพ่อนะครับให้หลวงพ่อทำการปลุกเสกให้อันนั้นก็คือมีดในยุคนั้นนะ นี่นะครับนะ เอาล่ะเราดูในส่วนของภายนอกนะครับนะไปแล้วนะก็อยากจะ นะครับให้ท่านดูในส่วนของภายในนี่นะ นะครับนะภายในของมีดเล่มนี้นะครับนะเป็นการตอกลายนะครับการตอกลายเสมาใบโพนะ เต็มใบนะครับนะ ก็พูดถึงเสมาใบโพแบบนี้นะครับก็จะ หาชมกันได้ยากนะ ต้องเรียนทุกท่านอย่างนั้นนะครับเป็นมีดที่ หาชมได้ยากเลยทีเดียวนะ วันนี้ก็มาให้ท่านได้ศึกษามาให้ท่านได้รับชมนะครับหากท่านไหนชมแล้วนะครับนะเมื่อท่านเห็นว่าเป็นประโยชน์หรือว่า ต่อการศึกษาเข้ามาเยี่ยมชมนะครับหรือว่าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยทำการกดไลค์หรือว่ากดแชร์กดติดตามนะ หรือหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับโดยเฉพาะท่านใหม่ๆนะอย่าลืมครับเมื่อท่านชมแล้วหากท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไร ก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ใกล้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ 0863291496 ครับโทรเข้ามาได้ทุกวันนะครับนะ ท่านลองเข้ามาพินิจพิจารณาดูนะครับนะมีดทุกเล่มจะไม่ได้บอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะ อยากให้ท่านผู้ชมนะครับเป็นผู้ที่บอกเป็นผู้ที่ พูดเองดีกว่านะครับนะ มีดทุกเล่มต่อให้คนพูดบอกว่าดีแค่ไหนบอกว่าใช่แค่ไหนบางท่านก็บอกไม่ดีบางท่านก็บอกไม่ใช่นะ อันนี้ก็จึงไม่อยากจะบอกนะครับนะเป็นอันว่าอยากให้ท่านผู้ชมนั้น เป็นผู้ดูแล้วก็เป็นผู้พิจารณานะครับนะเมื่อพิจารณาแล้วนั่นแหละครับติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรครับยินดี นะที่จะตอบในทุกๆคำถามนะ ในทุกคำถามครับก็คือ มีคำตอบทั้งหมดนั่นแหละนะครับนะ มีคำตอบทั้งหมดก็เพียงแต่ว่าชมแล้วนะครับนะหรือหากท่านไหนนะครับอยากจะดูภาพเต็มด้ามเต็มใบเต็มฝักนะก็แอดไลน์ผมเข้ามาได้เลยนะครับส่วนใหญ่เวลาผมทำคลิปเนี่ยผมจะเน้นซูมนะ ก็เนื่องจากว่าต้องการให้ท่านดูในเรื่องของความเป็นจริงนะ เวลาเราทำคลิปวิดีโอเนี่ยจะชัดนะครับนะพูดง่ายๆถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะครับนะ อยากจะดูภาพที่ชัดจริงๆนั้นผมว่าดูในวิดีโอนี่แหละนะครับนะทุกคลิปทุกวิดีโอจะเป็นภาพที่ชัดมากนะก็เนื่องจากว่าผมจะเน้นซูมนะครับให้ท่านเห็นในเรื่องของ เนื้อในของเหล็กไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคราบไคลฝังลึกนะ นะครับนะก็มีความเป็นธรรมชาติมากน้อยแค่ไหนอย่างไรก็อยู่ที่ท่านผู้ชมแล้วล่ะนะ เขาเรียกว่าการมองก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับคนจะได้ของดีหรือว่าไม่ดีไปไว้ในครอบครองผมถือว่าการมองนั้นเป็นเรื่องสำคัญนะครับจึงมีคำกล่าวอยู่ว่าสองคนนั้นโยนตามช่องนะ อีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไหร่ก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมส่วนอีกคนที่เขามีสายตาแหลมคมไม่ว่าจะมองมุมไหนตรงไหนอย่างไรก็จะเห็นเต็มไปด้วยดวงดาวแพรวๆนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการมองนะครับนะ ก็ผมเชื่อเหลือเกินว่าทุกคนนะครับไม่ใช่ว่าจะมอง เข้าไปในจุดเดียวกันและจะเห็นเหมือนกันนะครับนะ เขาเรียกว่าการมองต่างมุมนะ ก็ไม่ได้แปลกชีวิตของคนเราทำไมถึงประสบความสำเร็จไม่เท่ากันนะบางคนก็ทำอะไรก็สำเร็จนะครับก็เนื่องจากว่าการมองการวิเคราะห์เจาะลึกก็ต่างกันนะ บางคนทั้งชีวิตนะครับหาความสำเร็จไม่ได้เลยก็มีนะ อันนี้ก็เรียนแบบนี้แหละนะครับนะ ก็เช่นเดียวกันนะครับก็คงจะยากแหละนะ เวลาทุกคนเข้ามามองมีดดูมีดนะครับนะหรือว่าดูเครื่องรางของครูบาอาจารย์นะครับบางคนก็บอกใช่บางคนก็บอกไม่ใช่นะ ก็ไม่สามารถที่จะไปห้ามกันได้ในเรื่องของการมุมมองเพราะผมมองว่าเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดามากๆเลยนะครับนะ เพราะนั้นหากท่านไหนนะครับนะตัวท่านเองมองเห็นว่าใช่นะครับนะ ก็ไม่ต้องไปถามใครนะครับนะหากเรามองว่าใช่แล้วตัดสินใจนะครับเป็นตัวของเราเองเลยนะ ก็อย่างที่ได้เรียนไปนะครับคนจะได้ของดีหรือว่าไม่ดีไปไว้ในครอบครองผมถือว่าการมองเป็นเรื่องสำคัญนะ เมื่อเราเห็นว่าใช่ตัดสินใจตูมเลยนะครับเมื่อตัดสินใจแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปปรึกษาใครนะจริงๆไม่ได้ห้ามนะครับนะแต่การปรึกษาเป็นเรื่องที่ดีเช่นเดียวกันนะ แต่ก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับก็คือมี2ด้านนะครับหากไปปรึกษาคนที่ ไม่รู้ลึกไม่รู้จริงนะครับไม่รู้กว้างนะ อย่างนี้นะครับก็จะทำให้ท่านนั้นสูญเสียโอกาสก็หมายความว่าแทนจะได้ของดีๆไปไว้ในครอบครองการมองก็ อาจจะเขาเรียกว่าการปรึกษาคนอาจจะสูญเสียของดีไปก็ได้นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่า คนอื่นเขามองไม่เหมือนเรานะ ที่สำคัญเราอย่าไปคาดหวังนะครับจะให้คนอื่นนั้น เห็นเหมือนเราคิดเหมือนเราทำเหมือนเรานะมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับนะ ชีวิตของเราอนาคตของเราเขาเรียกว่านะครับนะก็อย่าไปฝากไว้กับใครนะครับนะต้องอยู่ที่ตัวเรานะครับนะ เรียกว่าเป็นเปอร์เซ็นต์สูงเลยทีเดียวนะครับนะ นี่นะครับก็เอามาให้ท่านได้เห็นนะครับนะในส่วนของทั้งภายนอกและภายในนะ เมื่อสักครู่ท่านดูในส่วนของภายนอกนะครับนะของฝักไปแล้วนะครับที่นี่ก็ ลองมาดูในส่วนของภายในของฝักนะครับนะฝักก็มีรอยผุนะครับนะ ข้างนอกที่เราเห็นอยู่กับว่าเก่าแต่ข้างในนั้นเก่ายิ่งกว่านะครับนะ เป็นมีดต้องเรียกว่าเป็นมีดควานช้างนะครับนะ ในยุคต้นๆที่ คนนิยมกันมากเลยทีเดียวนะเป็นมีดที่หาได้ยากว่ากันง่ายนะครับนะนี่ก็เอามาให้ท่านได้ดูนะครับนะ เอาล่ะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้นะครับผมใช้เวลามาทั้งหมดอยู่ที่11กับ38วินาทีนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะ ไม่ว่าจะเป็นท่านใหม่หรือจะเป็นท่านเก่านะครับนะก็เมื่อท่านชมแล้วนะครับหากท่านเห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อการเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมหรือเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้น ก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยทำการกดไลค์หรือว่ากดแชร์กดติดตามนะ หรือหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเมื่อท่านชมแล้วนะครับหากท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไร ก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับเพียงคนเดียวติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ใกล้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะเบอร์ 0863291496 ในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ